อร่อยซ่าสดชื่น อยากเขย่าเกือบลืม
ขอขวดดิพี่
พญานาคอร่อย เครื่องดื่มสมุนไพรตราพญานาคอร่อยเต็มที่ใหม่เครื่องดื่มสมุนไพรตราพญานาคพร้อมมีวางจำหน่ายแล้ว
ต้นแบบจากธรรมชาติขนแปรงทรงปล้องไผ่ซอสแบมบูขัดเซาะเลาะพลักได้ดีกว่าขนปล้องต้องรีบซื้อพิเศษแพ็คเดียวจากห้าสิบห้าบาทเหลือเพียงสี่สิบเก้าบาทถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะวันนี้คืออนาคตของสิทธิพิเศษเหนือใครบนเครือข่าย เอ ไอ เอส ห้าจี อันดับหนึ่ง The future is yours.
ใหม่มาม่าโอเคหมูบาช่อทรงเครื่องลองปะ
โอเค
หอมบาช่อ
หอมหอมหอม
เส้นหนานุ่ม
ยกสดหมดชามยกสดหมดชามโอเคโอเค มาม่าอร่อย
อะไรทำให้เราเป็นฮีโร่ ความพร้อมทุกสถานการณ์ คล่องตัวทรงพลัง ความแรงที่เข้าใจเมืองที่สุด Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ใหม่ตัวจริงของฮีโร่
ยิ่งลุยต่อยิ่งได้ประสบการณ์
ลุยต่อกับพี่ไหมล่ะ
ลุย เข้มถึงใจสู้ เบอร์ดี้มั่นใจสู้ไปด้วยกัน
โต๊ะพร้อมนะกำลังไปแล้วเนี่ย
เวลาแบตหมดมันเครียด
สำไหร่ละ
แบตหมดกดหนึ่งสามแปดศูนย์
จี เอส พร้อมสวัสดีค่ะ
แบตอื่นพร้อมช่วยเปลี่ยนให้ฟรีถึงที่ จี เอส พร้อมกดหนึ่งสามแปดศูนย์
ล็อกล็อกล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนไม่มีแผ่นอกกระชับสามมิติลงล็อกพอดีกับร่องก้นไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
คืนนี้เบาๆวะล่ะกินเบาๆเต้นเบาๆอ่าเบาๆก็เบาๆชาวลีโอวันนี้รวมกันเบาๆวะล่ะ
รวมกันมันกว่าโซดาลีโอ
ออเดอร์เยอะอยากโตทำไม่ทัน
ทำสิคะให้ธุรกิจไปต่อ Car for Cash โปะรับเงินด่วน one day วันเดียว
แถมบัตรกำนัล หนึ่งพัน บาทถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
สวัสดีครับผมยมดี
เอช คอลลาเจนจากอามาโด ชงแล้วใส ไม่ใส่สี ไม่มีน้ำตาล
อามาโด
บอกลาสิ่งสกปรกและแบคทีเรียบนเส้นผม ด้วย Clear Men Deep Clean ผสานพลัง Activated Charcoal ทำความสะอาดล้ำลึกช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมจบปัญหารังแค Clear Men Deep Clean ใหม่แพ็คคู่สุดคุ้ม
คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสแค่ไหน
ใสใสไม่มีสี คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสใสไม่มีสี ลองสิ
อามาโด
ชุดพร้อม
เวลาแบตหมดมันเครียด
ทำอะไร
แบตหมดกด หนึ่งสามแปดศูนย์
จี เอส พร้อม สวัสดีค่ะ
แบตอึดพร้อมช่วยเปลี่ยนให้ฟรีถึงที่ จี เอส พร้อมกด หนึ่งสามแปดศูนย์
จี เอส แบตเตอรี่แบตพลังอึด H คอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใส ไม่ใส่สี ไม่มีน้ำตาล กระจกกันรอยโฟกัส ทัชที่ใช่ของยายา ใหม่น้ำยาบ้วนปากเสาสมุนไพรข่อยและตรีผลาช่วยลดกลิ่นปาก สดชื่นทุกความท้าทายกับนักฟุตบอลระดับโลก ดื่มสปอนเซอร์